สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang tv Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะมา สอนเปิดบ้านแบบว่าคล้ายๆบ้านหลังนี้เลยนะคะ เป็นคล้ายๆบ้านของหลังผู้หญิง ให้มันไปอยู่ที่เกาะได้นะคะแบบว่ามันจะเป็นไม่ใช่เกาะเขาเรียกว่าไงเป็นบ้านกลางทะเลอะค่ะทุกคนคือแบบต้องใช้ ID นะคะ ทุกคนมันไม่น่าจะแบบ มันน่าจะไม่ใช่บั๊กหรืออะไรนะ มันเป็น ID นะคะทุกคน เพราะว่าแบบนี้นะคะ มันจะเป็น ID ที่เขาสร้างไว้ให้นะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ทุกคน เราจะทิ้ง ID ไว้ในคอมเมนต์นะคะ เราก็ ทิ้งไว้ในคอมเมนต์แล้วนะทุกคน สิ่งก่อสร้างนี้ใช้ทั้งหมด 320 อย่างนะคะ ก็อยู่หลายกิโลเมตรเลย เอ้ยไม่ใช่กิโลเมตร ก็เรียกไง เขาเรียกว่าเมตรหรือกิโลเมตรนะ เอาเราโง่อีกแล้ว โง่คณิตค่ะ เราตกคณิตมาก โอเค ก็จะอยู่ ในเมื่อที่เรานะคะ จะใช้ความฉลาดของตัวเองให้เป็นประโยชน์นะคะ ให้วาร์ปมาที่ เป็นบ้านพักต่างอากาศนะคะทุกคน เขาเรียกว่ายังไงนะ ที่มันจะเป็นแบบ เป็นบ้านที่มีไอ้นั่นด้วยอ่ะ ไอ้ตกน้ำอีก ที่เป็นจะเป็นบ้านแบบว่ามีอะไรนะ ที่เอาไว้แช่น้ำร้อนด้วยอ่ะ คือเขาเรียกว่ายังไงอะ log home เหรอ เฮ้ย ไม่ใช่ log home สิ เราพูดผิด ใช่ไหม หรือมันยังไง ก็ <laughs> เราก็ไม่รู้อะทุกคนเราจำไม่ได้แล้ว ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็จะเป็นบ้านแบบนี้เลยนะ คล้ายๆบ้านของผู้หญิงเลย หรือว่าเขาทำบั๊กอะไรหรือเปล่า แบบสร้างบั๊กมาแล้วก็มาวาร์ปมาอยู่ที่นี่ได้นะคะ โอเค เข้ามาในห้องแรกนะคะ ทุกคนก็จะเป็นห้องประมาณนี้เลยนะ คล้ายๆห้องนอนกับบ้านหลังนั้นเลย แต่ว่ามันจะดูฟุ้งฟิ้งกว่านะคะ ทุกคน เพราะว่าแบบสีชมพูเยอะมาก ตรงนี้เลยนะคะ ทุกคน แล้วก็เตียงนอนก็นอนได้นะ แต่ว่าถ้ามีผ้าห่มด้วยก็คงจะดีนะทุกคน แล้วก็มีเป็นตู้อะไรนะ ตู้ ใส่เสื้อผ้าค่ะ แล้วก็มีทีวีตรงนี้ด้วย มีผ้าม่านด้วยนะตรงนี้ก็ปิดเปิดได้นะคะ ก็คือปิดได้เปิดได้เลย เดี๋ยวเราเปิดก่อน โอเค ไปดูที่ห้องที่2กันเลยนะคะ ห้องถัดมาก็คือห้องขวามือนะคะ เป็นห้องที่2จะเป็นห้องนอนที่มีเตียง2เตียงนะ น่าจะเป็นห้องพ่อกับแม่ใช่ไหม ส่วนนั้นก็จะเป็นห้องลูกอะไรอย่างเงี้ย ก็นอนได้ทั้ง2เตียงเลยนะคะ ทุกคน เห็นไหม นอนได้ ก็นอนได้ทั้ง2เตียงเลยนะ แล้วก็มีผ้าม่านเปิดได้ปิดได้นะคะ ทุกคน ผ้าม่านสีแดงตรงนี้เนาะ โอเค ต่อไปเรามาดูกันอีก ก็จะมีเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ก็ประมาณนี้เลย ก็มีตู้เครื่องซักผ้าด้วย เอ้ย ไม่ตู้เครื่องซักผ้าสิ ตู้เสื้อผ้า โอเค แบบว่าข้างในเนี่ยเราก็จะวางแบบเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้ไง ทำไมเขาถึงไม่ใช้เครื่อง เอ้ย ทำไมเขาถึงไม่ใช้ตู้เสื้อผ้าแบบว่าสำเร็จรูปอะไรเงี้ย เขาแบบมันจะทำให้มันดูน่ารักขึ้นแบบมันดูแบบอันนี้ขึ้นไงแบบเป็นเอาแบบเลื่อนเนาะ แต่ถ้าเป็นตู้เสื้อผ้าในเกมอ่ะมันจะเป็นแบบว่าที่เขาให้มาอยู่แล้วอ่ะ มันจะเป็นแบบเปิดปิด แต่อันนี้จะเป็นแบบเลื่อนไง ก็จะดูสวยกว่าอะไรอย่างนี้เนาะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นห้องครัวค่ะ ก็นั่งได้อะไรอย่างนี้หมดเลย มี อันนี้ด้วยที่เขาให้มานะเป็น ห้องครัวก็เหมือนกันกับบ้านหลังนั้นเลยนะ แต่ว่าบ้านหลังนั้นจะมี เก้าอี้4เก้าอี้นะที่เป็นแบบว่านั่งอะใช่ไหมหรือมี6เก้าอี้ เราจำไม่ได้ทุกคนก็ ขออภัยด้วยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเตาผิงนะคะ ทุกคนสำหรับฤดูหนาวหรือฤดูฝนที่มันหนาวๆก็ได้นะนี่เป็นเตาผิงเลยเห็นไหม ก็เปิดได้ปิดได้นะคะ เหมือนเดิมเลยนะ เปิดได้ปิดได้เลย โอเคมี ตู้เย็นที่ข้างในไม่มีอะไรเลยนะคะ โอเค แล้วก็มีที่วางจานชามอะไรด้วย แล้วก็มีทีวีด้วยนะคะทุกคน โอเคเลยห้องต่อไปนะคะ เราจะมาดูกันนะทุกคน ห้องต่อไปจะเป็นห้องอาบน้ำค่ะทุกคน มีเป็น ที่ล้างหน้านะ ตรงนี้เลยล้างหน้าแปรงฟันล้างมือ แล้วก็เครื่องซักผ้านะคะ อยู่ในห้องน้ำนะ เฮ้ย ตรงนี้มีกระจกด้วย แล้วก็มีอ่างอาบน้ำนะคะ สระผมเหมือนเดิมเลยนะทุกคน มันก็ได้นะคะเนี่ย ก็แบบแช่น้ำได้ แล้วก็สระผมตรงนี้ได้นะ มีฝักบัวด้วย โอเค มีก๊อกน้ำตรงนั้นด้วย เอาไว้ล้างตีนไหม นั่นแหละ น่าจะล้างตีนนะ <laughs> โอเค ห้องถัดมานะคะ ก็จะเป็นห้องส้วมค่ะทุกคน จะมีห้องส้วมแบบ เอ้ย แต่ว่าเขาถึงเราทำไมแบบข้างหลังมันจะเป็นกระจกใช่ไหม แล้วถ้าสมมติเราอะอยู่ในห้องน้ำเขาก็เห็นดิแบบคนข้างนอกอะหรือว่ายังไง หรือว่าแบบ เราแบบ หรือเขาจะคิดว่าเราอยู่ใน หรือว่าในละแวกนี้มีแค่เราคนเดียว เราก็เลยไม่อายอะไรอย่างงี้ป่ะ แบบ ว่าแถวๆเนี้ยมีแค่เราคนเดียวที่ได้อยู่ไง เขาก็เลยแบบอาจจะไม่แบบไม่ได้กังวลอะไรมากอะไรอย่างงี้ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลเจ้าใช่ไหม แล้วก็ไม่รู้นะ แต่มันอาจจะต้องมีแบบชาวประมงมาขับผ่านแหละ ขับเรือมาผ่านอะไรอย่างงี้บ้างนะคะทุกคน คือแบบสวยมาก เราเคยจำได้ว่ามันจะมียาเลิฟนะทุกคนที่มันจะอยู่ในเนี้ย แต่เราก็ทำไมหาไม่เจออะ เค ส่วนหลังบ้านนะคะ เฮ้ย เหมือนเป๊ะเลยอะ เหมือนเพราะว่าตรงหลังบ้านแถวๆเนี้ยมันจะมีรูตรงนี้เลย เหมือนบ้านของผู้หญิงเลยอะทุกคน คือแบบเป๊ะมาก โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้แล้วก็จะมีคลิป สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะทุกคน ใครที่ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้แป้งด้วยนะคะ คลิปต่อไปอยากให้สอนอะไรอีกคอมเมนต์มากันได้เลยนะคะทุกคน โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ